สวัสดีจ้าเพื่อนๆมากินข้าวนำกันจ้า ป่นปลาทูป่นปลาทูแหมป่นแบบแห้งๆเด้อพี่น้อง แล้วก็ มีปลาทอด ซื้อมากะอยู่อีก อ่ากิโลหนึ่งแบ่งกันคนละครึ่งจ้ะ มีผักลวกเบิ่งผักลวก มาเด้อแซ่บๆเหมือนกัน มีตำบักหุ่งนะมันขาดบ่ได้ มีอิหยังก็สร้างต้องมีตำบักหุ่งนำพี่น้องมันค่อยสิแซ่บจ้ะ กินไปทั้งสองอย่างเลย มาเด้อมาเด้อ เช้าเที่ยงแลงรวมเลยนี่ ใส่มือเด้อกินข้าวเหนียว ดอกหอม อืม ดอกแค ดอกแคบ่ค่อยเอาใส่ในมันออกแหม มักออกขมๆแบบดอกแคมันค่อยแซ่บด้วย เสียงแหบๆเด้อพี่น้องเอ้ย อืม บักแตง กินหมดบ่ผักบ่ได้ ทำใดบ่เสียงสิหายพี่น้องเอ้ย อืม เอาเลย อืม เดี๋ยวตำบักหุ่งสิน้อยใจ อืม ลวกดอกหอม ไปร้านค้าลืมซื้อข้าวปุ้นมาแหมลืม เรียนแลนดีบ่พี่น้อง
Oh, det var god. It's okay.
อืม